สวัสดีครับ <coughs> พอดีทำงานเสร็จแล้ว ก็เลยอยากจะมา <coughs> เล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ โดนของครับ คือ จะบอกยังไงดีครับ ก็ จะเล่าแบบว่า ตั้งแต่ต้นนะครับว่ามันอาจจะยาวไปนิดนึง แต่ เชื่อเถอะครับว่าถ้าได้ฟัง แล้ว เก็บเอาไปเป็นประสบการณ์เพื่อคนใกล้ตัว หรือตัวเองโดน จะได้รู้ว่าจะแก้ไง วิธีการที่จะแก้คุณไสย ให้เรารอดปลอดภัยจากพวกคนเล่นของคนที่คิดร้ายกับเรา ของพวกเนี้ย ผมไม่สามารถอธิบายแบบให้รู้ได้ว่า มีจริงหรือเปล่า หรือว่า เอ้ยโลกเทคโนโลยีมันไปไกลขนาดนี้แล้ว มันยังมีของพวกนี้อีกเหรอ ผมก็เหมือนพวกคุณแหละครับ <coughs> ไม่เชื่อหรอกผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก จนวันหนึ่งอ่ะผมมาประสบเคราะห์กรรมกับเรื่องพวกนี้ ถ้าพูดถึงแล้วอ่ะผมโดนมาประมาณ 6-7 ปีนะครับ ครั้งหลังล่าสุดที่ผมโดนมาเนี่ยคือปี63เดือนพฤศจิกายน ปี63เนี่ยครับ เป็นยาผมไม่แน่ใจว่าเป็นยาสั่งมันนะแต่ผมคิดว่า คือเขาสั่งตายอ่ะเขาสั่งผมตายอ่ะแต่ผมรอดมาได้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ารอดมาได้เพราะอะไร <coughs> และระหว่าง 6-7 ปีมาเนี้ย คือผมรักษาชีวิตได้ยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยครับว่าเพราะอะไรแล้วเราโดนอะไรมาบ้าง <coughs> คืออย่างนี้นะครับ ก็ประมาณ6 ปีหรือ7 ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็ไปขัดแย้ง เกี่ยวกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มเนี้ย ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาทั่วไปที่ศึกษาอาคมหรืออะไรนะ แต่เป็นกลุ่มคนที่มีวิชาอาคม แล้วมีลูกศิษย์ลูกหา ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับมีลูกศิษย์ลูกหา ผมก็ไม่แน่ใจหรอกตอนแรกว่าจะเป็นคนกลุ่มนี้แต่ ผมไปหาข้อมูลมา จนเจอไงว่าผมโดนใครทำ <coughs> ก็ <coughs> ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมโดนนะครับ ผมน่าจะโดนกุมารทอง ขี่คอมันหนักคอมากเลยคือมัน <coughs> คอเนี่ยเหมือนกับมีใครเอามาขี่คอมันปวดคอปวดร้าวไปหมดอะแต่ เราก็ไม่ได้ทันแบบว่า สังเกตหรอกว่าเอ้ยเราโดนอะไรวะหรือว่าเราทำงานหนักแล้วปวดคอทั่วไปอะไรเงี้ย จนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันหนักขึ้นหนักขึ้นวะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ สวดมนต์ไหว้พระตอนที่ก็แบบว่าธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับใช่ไหมครับ แล้ว สิ่งที่ทำให้ผมอ่ะ ได้มาแบบ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้มารู้จริงๆว่าเราโดนคนปองร้ายอ่ะก็คือ ผมโดนดินเจ็ดป่าช้าครับ ครั้งแรกแบบว่าที่เห็นเป็นสิ่งของเลยอ่ะที่ผมโพสต์ให้ดูครับ คือมันอยู่ใต้ฝ่ามือผมไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นเลยว่าดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยมันอยู่ใต้ฝ่ามือได้ไงเพราะว่ามันมีคนที่เล่นอาคมอ่ะเขา ใช้อาคมปิดตาผมไม่ให้ผมเห็น แต่ด้วยที่ผมอ่ะ เป็นคนที่แบบสวดมนต์ไหว้พระฝึกกรรมฐานแล้วก็ผมจะบอกเลยนะครับผมเป็นคนที่กตัญญูมากผมแล้วก็ร่างกายทั้งชีวิตผมมาบริจาคให้กับ สภากาชาดไปแล้วผมไม่คิดเรื่องความตายหรอกเพราะผมไม่สนใจอะไรงั้นอะเรื่องพวกเนี้ยเพราะอะไรวะเพราะว่าคือผมผ่านความตายไปเห็นนรกมาแล้วไงผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจว่าจะตายตอนไหนอะไรเพราะว่าเราพร้อมที่จะตายทุกเมื่อไง ทีเนี้ย ผมมารู้ว่าผมโดนอ่ะเพราะอะไรบ้าง เพราะ7 วันสุดท้ายที่ เขาคิชฌกูฏจะปิด ผมนั่งกินข้าวกับเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเขาคิชฌกูฏจะปิดแล้วอ่ะ จะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็นั่งนึก คือ ระหว่างนั้นอ่ะ7 วันนั้นอ่ะ ผมอ่ะ มีเสียงกระซิบที่ข้างหูตลอดเวลาว่า ต้องไปที่นี่นะต้องไปที่นี่นะไปที่เขาคิชฌกูฏนะไม่งั้นภายใน3 วัน ผมต้องตายแน่นอน คือมันกระซิบอยู่ข้างหูตลอดเวลาไง จนแบบเอ้ย ไปก็ไปวะอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรวะเราไปครั้งแรกเลยเขาคิชฌกูฏพอเข้าไปถึงปุ๊บไปที่เขาคิชฌกูฏขับรถไปอ่ะ ผมก็ขึ้นไปถึงที่ผ้าแดงนะไปถึงที่ท่าผ้าแดงน่ะคุณเชื่อไหมว่า ร่างกายผมอ่ะมัน เหมือนมีอะไรบางอย่างอ่ะ แบบว่ามันวิ่งทั่วตัวแล้วแบบผมเหนื่อยแล้วผมแบบไอ้นี่มากอ่ะแบบว่ามันจะอ้วกอย่างเดียวเลยอ่ะคือ เหมือนกับว่าที่นั่นอ่ะมันเป็นเขาคิชฌกูฏอ่ะคือมันเป็นเหมือนกับ ของมันแรงมากไงว่าคือใครที่โดนของไปแล้วอ่ะแล้วเขาไปรับไปที่นั่นอ่ะมันจะไปโดนแก้ไปแก้ได้อ่ะ คือทีเนี้ย พอไปถึงที่นั่นปุ๊บใช่แล้วผมขึ้นไปถึงที่เขาคิชฌกูฏอ่ะ ทีเนี้ย ถึงตรงผ้าแดงเนี่ยคือแล้วเราผมก็ไป ทำบุญทำอะไรเงี้ยใช่ไหมผมก็ไปเจอหลวงพี่องค์หนึ่งครับ <coughs> รู้สึกว่าตรงหลวงพี่องค์นั้นอ่ะจะอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรบนหินย้อยครับแล้วใต้หินย้อยจะมีให้เราเวียนเทียนนะ3 รอบอะไรเงี้ย คือผมก็เข้าไปเวียนเทียนใต้นั่นนะแล้วก็ขึ้นไปหาหลวงพี่ใช่ป่ะ ก็ขึ้นไปหลวงพี่ก็คุณรู้ไหมหลวงพี่พูดผมว่าอะไรป่ะ มาแล้วเหรอ ผมตกใจเลยไหมผมไม่รู้จักหลวงพี่นะถามมาแล้วเหรอผมก็อ๋อครับผม แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรนะเขาก็ เหมือนกับ เป่าหัวอะไรเงี้ยคือมันมีหลายคนไงมันมีหลายคนอ่ะทำพิธีอะไรเงี้ย พอผมแบบลงมาใช่ป่ะผมก็แบบเฮ้ย รู้สึกตึงหงิดใจไม่รู้ก็ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปคนเดียวก็ไปหาหลวงพี่แล้วผมก็บอกหลวงพี่ครับ คือผมน่าจะโดนครับไม่ต้องพูดหรอกรู้แล้ว นั่งนั่งสิเขาก็บอกผมนั่งผมว่า ก็เขาว่าทำพิธีให้ผมสวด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 อะไรไม่รู้อะแล้วก็ สักพักเดียวเขาเป่าหม่อมแล้วก็เขาเอาน้ำมนต์น่ะใส่ขวดให้ผมอะแล้วเขาบอกเขาว่าน้ำมนต์เนี่ยเป็นน้ำมนต์ที่ได้มาจากหินย้อยนะที่ คือมันเป็นน้ำบริสุทธิ์มากอะ เขาบอกให้ผมมาอาบไปอาบแล้วก็เอาไปกิน ผมกลับบ้านมา ถึงบ้านประมาณเกือบ 3 ทุ่มมั้งอาบน้ำอะไรเสร็จประมาณ 4 ทุ่มอะ เชื่อไหมครับว่า ผมขึ้นจากบ้านมาปุ๊บผมก็ดูมือผมแบบว่าคือเหมือนกับเราเช็ดตัวแล้วก็ดูเอ้ามีอะไรติดที่มือวะผมก็พยายามเช็ดมืออะ พยายามเช็ดมือ ก็เอ้ยทำไมไม่ออกวะก็เอาไปล้างมือเอาสบู่ถูอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ออกเว้ยเฮ้ยเราก็ตกใจละเฮ้ยมันอยู่ใต้ผิวหนังอะวะเราก็แบบเฮ้ย ผมก็เอากล้องถ่ายรูปเลยนะมาถ่ายที่มือผมอะถ่ายเลยปุ๊บแล้วผมเอาเข็มอะ สะกิดออกมาสะกิดผิวหนังอะโอ้โหมันเป็นดินครับเป็นขี้ดินอะ เฮ้ยผมตกใจเลยว่าครั้งแรกอะ เฮ้ยเป็นขี้ดินอะแบบเฮ้ยมันอยู่ใต้ผิวหนังได้ไงวะ แล้วแบบเราไม่เคยโดนแบบนี้ไงเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเราก็นั่งคิดแล้วเฮ้ยแบบมีคนเอาเราก็คิดแล้วเฮ้ย มีคนอะต้องการให้เราตายคือมันจะทำคุณไสยใส่เราอะคือทีเนี้ยเราไปแก้ได้ไงแล้วพอไปแก้กับหลวงพี่อะ พอเราก็พอกลับมาปุ๊บก็เฮ้ย พอเราแก้ตรงนี้เสร็จใช่ป่ะ อีกประมาณเช้าวันรุ่งขึ้น ไอคนกลุ่มเนี้ยมันมาหาผมที่บ้านเลยมาดูไงมาสั่งสติกเกอร์กับผม มาดูว่าผมอะ ทำไมถึงแก้ได้ยังไม่ทำไมถึงไม่ตาย เนี่ยทีเนี้ย <coughs> ผมก็เลยแบบเอ้ย มันก็มาคุยกับผมนะคุยอะไรพวกนี้ผมก็แบบพอผมหันหลังอ่ะ มันก็จะท่องคาถาแล้วมันก็จะเป่าที่ต้นคอผมอ่ะแต่ผมอ่ะจะท่องคาถากันไว้เวลาที่ผมหันหลังให้คนกลุ่มนะผมจะท่องคาถาในใจของผมอ่ะเพื่อ เวลามันเป่ามาของมันจะท้อนกลับมาหามันเองก็ผมก็ท่องเงี้ย หลังจากนั้นมาใช่ที่ผมโดนดีเจมาช้าอ่ะคราวนี้ผมก็โดนมาเรื่อยๆเรื่อยๆกลางคืนบ้านผมอ่ะมันเป็นสังกะสี เป็นเมทัลชีทอะไรพวกเนี้ย <coughs> คุณคิดดู มันมีประมาณตี 2ตี 3ตี 4อ่ะทุกคืน เสียงดังดังตุ้ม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 โดดลงมา ผมก็รู้แล้วว่าคืออะไรผมบอกคนในบ้านทุกคนอย่าไปขานรับหรืออะไรทั้งสิ้นนะไม่ต้องลุกขึ้นไปดูมันไม่ใช่คนมันไม่ใช่แมวไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเพราะบ้านผมเลี้ยงแมวผมรู้ มีอยู่คืนนึงอ่ะรถผมจอดอยู่ข้างกำแพงวะไอ้ไพ่ข้างรั้วบ้านอ่ะ มันโดดลงมา ลงหลังคารถอ่ะดังสนั่นหวั่นไหวมากดังตู้มแบบว่า ผมว่านอนอยู่ประมาณตี 3จำได้เลยเฮ้ย ก็เลยแบบว่า เดี๋ยวดูแต่ตอนแต่ผมไม่ลุกขึ้นไปแต่ผมไม่ลุกขึ้นไปดูอะไรทั้งสิ้นนะเดี๋ยวกะเช้าเปิดลุกขึ้นไปดูได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเชื่อไหมว่าหลังคารถอ่ะไม่มีบุบสัก ไม่มีบุบเลย ไม่มีบุบเลยครับ มันมีแต่ว่าเสียงดังตอนคืนนั้นน่ะแต่ผมไม่ลุกขึ้นไปดูเพราะผมรู้มันคือเพราะผมรู้ว่ามันคืออะไร <coughs> ก็แล้วหลังจากนั้นมานะครับ ผมก็โดนแบบ เส้นผมผีตายโหง ดินเจ็ดป่าช้า หนังควาย คือโดนสารพัดเนี่ยแบบว่าคือเอากะเอาตายอ่ะ คือแบบว่าเรื่องเหล่านี้ พูดไปมันอธิบายยากมากนะจนแบบว่าเราไม่รู้ว่า เฮ้ยเชี่ยไอ้พวกนี้มันคือว่ามันหาของมาเล่นกับเราตลอดเวลา แต่ผมอ่ะ <coughs> คือผมอ่ะจะบอกเลยว่า ผมสวดมนต์ผมไหว้พระผมฝึกกรรมฐานแล้วผมก็ร่ำเรียนวิชาพวกนี้มาคือว่าพวกแก้ คือเราศึกษาด้านนี้มาแต่เราไม่ได้มาใช้แบบว่าพร่ำเพรื่อคือเราเอามาใช้ป้องกันตัวเราเองไงเพราะว่าผมทำพระ ผมทำพวกวัตถุมงคล คือพวกเหล่านี้คือถ้าเรา <coughs> คือแล้วผมทำงานเกี่ยวกับด้านกลางคืนน่ะนึกภาพว่าเสี่ยวสถานบันเทิง ร้านเหล้าอะไรพวกนี้คือถ้าเราไม่มีของพวกนี้กันตัวเราอะเราโดนแน่คือเราโดนเราผมรับประกันเลยว่า คือเราโดนสั่งตายอยู่แล้วอะคือ <coughs> ของพวกนั้นมันคืองานพวกนี้มันเป็นอาชีพที่เสี่ยงไง <coughs> ทีเนี้ย ที่ผมแบบว่า โดนแบบหนักสุดๆเลยนะคือ ปี63คือสั่งตายเพราะว่าสั่งตายเลยว่าเพราะว่าวันปี63เดือนพฤศจิกายนน่ะคือวันที่ผม เข้าโรงพยาบาลผมมาทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ตอนเย็นผมไปขับรถเสร็จผมเข้ามานอนผมไม่อาบน้ำนะเพราะผมรู้สึกว่าผมคันเนื้อคันตัวแล้วรู้สึกไม่สบาย คืนนั้นน่ะ <coughs> พอผมเข้ามานอนเสร็จใช่ป่ะ มันก็แบบตี 3 ตี 4ผมรู้สึกว่าร่างกายผมหนาวเหมือนธาตุไฟจะแตกมันก็รู้สึกมันร้อนรุ่มแบบอะไรประมาณเนี้ย พอ เช้าวันรุ่งขึ้นผมเป็นไข้ลุกขึ้นไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่ได้คือว่ามันร่างกายมันอ่อนแอจนแบบว่าล้าจนแบบว่ามันทนไม่ไหวอ่ะคือเหมือนธาตุไฟมันจะแตกเดียวอ่ะ ทีเนี้ย สิ่ง ประมาณ 2 ทุ่มเพื่อนผมอ่ะมันก็ขับรถมารับผมไปส่งโรงพยาบาล แม่ผมลุงผมโทรตามมาให้ไปส่งมันที่โรงพยาบาลหน่อยมันไม่สบายอะไรเงี้ยผมก็ไปโรงพยาบาล คือผมรู้แล้วว่าผมอ่ะไม่ได้ป่วยธรรมดาผมโดนของ แต่ผมไปเพื่อให้คนอื่นสบายใจว่า ไปตรวจดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น ไปตรวจยังไงไม่เจอครับไม่มีทางเจอครับ หมอตรวจหมอให้แค่น้ำเกลือแล้วก็ยาพารากลับมากินที่บ้าน คือตายห่าแน่นอนถ้าแบบพูดจะหยาบๆเลยนะว่าถ้าเกิดว่า ไม่สบายแบบป่วยหนักๆจริงๆก็คือตายห่าแน่นอนอะแต่เนี่ยคือมันโดนคุณไสยไงพอโดนคุณไสยปุ๊บพอกลับมาที่บ้านน่ะ <coughs> ช่วงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยแหละประมาณเนี้ยกลับมานอนที่บ้านอ่ะโอ้โหคราวนี้อาการหนักมาก หนักจนแบบว่า เขาเล่นเราหนักอ่ะ เพราะว่าอะไรว่า เพราะว่ามันเหมือนมีเข็มวิ่งทั่วตัวเลยนะวิ่ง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 แล้วร่างกายเราแบบว่ามันจะแตกให้ได้อ่ะธาตุไฟอ่ะมันร้อนมันหนาวมันแบบว่า <coughs> จนเราแบบว่าเราทรมานมากอ่ะคุณเชื่อไหมว่า ผมเป็นคนเข้มแข็งมากนะน้ำตามันน้ำตามันออกมาเองนะเพราะว่าอะไรวะเพราะว่ามันปวดมากอ่ะมันนอนแม่ผมนี่นอนเฝ้าเลยนะมันคือมันปวดมากอ่ะคือเราแบบโอ้เราทนไม่ไหวจริงๆอ่ะแบบ คือแต่เราสวดมนต์สู้นะเราสวดมนต์สู้สู้คือเราสู้จนแบบว่าเราจะมีบทคาถาผมบอกเลยนะบทที่มี ที่สำคัญที่ผมใช้เนี่ยคือบทอิติปิโสอิติปิโสนี่มีฤทธิ์สำคัญมากนะครับขอให้คุณท่องจนแบบว่าท่องจนเข้า ท่องจนแบบรวมเป็นเอกคตาได้เป็นจุดเดียวจุดหนึ่งที่มันสามารถเพ่งจิตได้อะ คือจุดเนี้ย คือมันจะสามารถที่เป็นพลังอย่างเป็นพลังป้องกันตัวคุณอยากเป็นอะไรที่แบบอันนี้มากนะผมอธิบายไม่ถูกนะแต่ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณสามารถ <coughs> รวมพลังได้อะคุณจะป้องกันได้ <coughs> ทีเนี้ย พอว่าประมาณตี 3ตี 4ตี 5ปุ๊บผมโดนมาจนแบบว่า คือเขาเอาเราตายไม่ยังเอาเราตายไม่ได้ไงเพราะว่าเราสู้อ่ะเราสู้แล้วแบบว่า ร่างกายเราอ่ะร่างกายเราก็แบบว่าเราก็เพลียมากด้วยเพราะเราไม่ได้กินไม่ได้อะไรเลยเพราะเราเหมือนผักอ่ะพูดง่ายๆเฉาอ่ะแต่เราก็กัดฟันสู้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  จนถึงเวลา 7 โมงเช้าอ่ะคือไม่ได้นอนเลยนะ 7 โมงเช้าอ่ะผมรู้แล้วว่า ถ้าตกกลางคืนหลังจากวันนั้นอีกวันหนึ่งอ่ะผมจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเพราะว่าผมสู้ไม่ได้เพราะว่าร่างกายผมรับไม่ได้แล้วไง ทีเนี้ย 7 โมงเช้าผมโทรหาพี่ที่ผมรู้จัก เขาเป็นช่างเล่นพระแล้วก็เป็นช่างที่แบบว่า เล่นของพวกเนี้ยแล้วก็แบบว่าเป็นเซียนพระพูดง่ายๆอ่ะ ผมก็เลยโทรบอกพี่ผมโดนคือถ้าเกิดผ่านวันนี้ไป คือผมเรียบร้อยแน่คือผมเขาพูดกับผมมาคำเดียวเลยว่า หนุ่มที่คอเองมีเบี้ยแก้ป่ะใช่ป่ะบอกใช่ทุบเบี้ยแก้ทิ้งแล้วก็อมเอาประหลอดอมเข้าปาก เท่านั้นแหละผมให้แม่ผมอ่ะไปเอาค้อนทุบเพราะผมเลี่ยมใส่เลี่ยมพลาสติกไว้ผมทุบเสร็จผมเอาประหลอดอมเข้าใส่ปาก ผมระลึกถึง หลวงปู่เจือหลวงปู่เจือตอนนั้นผมรู้จักแค่หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว แล้วก็มีกระเบิดคาถาของท่าน ผมอมใส่ปากปุ๊บ แล้วผมก็นั่งสมาธิประมาณจาก 7 โมงเช้าถึง 9 โมงอ่ะผมอมอยู่ในปากแล้วนั่งสมาธิอ่ะแล้วก็ท่องคาถาอยู่ในใจไปเรื่อยๆพอ 9 โมงเสร็จปุ๊บผมบ้วนออกมา คือผมบ้วนเบี้ยแก้ออกมาใส่ถุงนะแล้วคุณเชื่อไหมครับที่มันตีสำลักออกมามีแต่เลือดเหม็นเหม็นออกมาแบบคุ้งไม่หมดอ่ะเลือดอ่ะแบบ แล้วมันมีแบบพวกเส้นผมพวกอะไรพวกนี้แบบว่าคือไม่ได้เยอะนะแต่แบบว่ามันออกมาด้วยอ่ะแล้วของเหม็นเน่าอ่ะนึกภาพป่ะแบบ จากที่แบบว่าคนที่มันจะกำลังจะตายอ่ะกำลังจะตายอ่ะ แต่พอมาอมเบี้ยแก้ของลุงปู่เจือ กลับว่า แก้ของพวกนี้ออกมาแล้วมันแบบว่า มันหายอ่ะคิดดูดิ จากที่ผมกินไม่ได้อาบน้ำไม่ได้เชื่อแบบ ตอนเที่ยงผมอาบน้ำผมกินข้าวผมเดินออกจากบ้านได้แบบป๋อเลยอ่ะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ <coughs> ผมเอาน้ำผ้าถุงของแม่ผมอ่ะ เอาผ้าถุงแม่ผมแช่น้ำมาแล้วก็ รอสักพักหนึ่งแล้วก็ใช้บทอิติปิโสเนี่ยท่องเท่าอายุ ใช่ไหมครับหรือท่อง108จบก็ได้เนี่ยแล้วก็ตักน้ำของผ้าถุงจากแม่ราดจากหัวลงถึงสู่เท้าอ่ะ เพื่อแก้อาถรรพ์อ่ะ คือ หลังจากวันนั้นมานะปี63น่ะที่ผมผ่านมาเนี่ย เหตุการณ์ก็ทุกอย่างก็ปกติเลยเพราะ อะไรไหมเพราะว่าคนเหล่านี้ มันเห็นว่าผมแก้ของมันได้แล้วมันก็คิดว่ามันคงไม่อยากส่งอะไรมาให้ผมแล้วเพราะส่งของมามันก็มีแต่เสียของอ่ะ นึกภาพอะครับ คือ <coughs> หลังจากที่เราแบบว่า ผ่านความตายจากเรื่องพวกนี้ผมก็เชื่อเลยนะว่าสิ่งพวกนี้มันมีอยู่จริงนะ มันมีอยู่จริงแล้วมันก็ มันพูดอธิบายยากอะ ถ้าวันหนึ่งคุณเจออะคุณจะเข้าใจว่า ของพวกนี้ มันอยู่ตามอากาศมันอยู่ตามที่เรามองไม่เห็นตาเปล่าเรามองไม่เห็นแน่นอนแต่ถ้าคุณฝึกกรรมฐานอะฝึกกรรมฐานอะผมบอกเลยว่านั่งสมาธิขอให้คุณฝึกอะ สวดมนต์ไหว้พระขอให้คุณฝึกวันละ5 นาที 10 นาทีนั่งไปเรื่อย1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยคุณจะเห็นคุณจะรู้ด้วยตัวเองเลยว่า ของพวกนี้ มันมีอยู่จริงและกรรมฐานเนี่ยมันช่วยได้จริง มันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องคุณไสยมนต์ดำนะครับมันช่วยในเรื่องการทำงานมันช่วยในเรื่องของการคบมิตรคนที่ไม่ดีที่เข้ามาหาเราอ่ะมันจะหนีหายเราไป ถ้าคุณทำฝึกแล้วคุณได้ถึงจุดนั้นน่ะคุณจะรู้ว่ามันจะคัดคนเข้ามาหาเราเองนำแต่สิ่งดีๆเข้ามา สิ่งเหล่านี้ ผมถึงบอกว่า ศาสนาพุทธอ่ะผมศรัทธามากแล้วผมก็เชื่อเลยว่าศาสนาพุทธเนี่ยคือศาสนาที่แบบว่า ทำให้คนหลุดพ้นจริงๆอ่ะถ้าเราศึกษา ให้ถึงแก่นมันอ่ะ ผมไม่ได้ชี้นำให้ทุกคนมาเชื่อว่า ไอ้พวกคุณไสย์มนต์ดำมันมีอยู่จริงแล้วเราต้อง หาเช่าวัตถุมงคลอะไรอย่างนี้นะไม่ได้มาขายของอะไรทั้งสิ้นนะแต่ผมแค่จะบอกพวกคุณว่าถ้าคุณเจออย่างผมอ่ะ แล้วคุณจะแก้ยังไง ของบางอย่างมันต้องแก้ด้วยวัตถุบางอย่างนะครับไม่ได้แก้ด้วยไม่ได้แก้ว่าของบางอย่างเอาอันนี้มาแก้ไม่ใช่นะครับ บางสิ่งบางอย่างต้องแก้ด้วยสิ่งของที่มันแก้กันได้ คุณเชื่อไหมครับเสือสมิงมีจริง ผมยังไม่เชื่อเลยแต่ผมเจอมาคิดดูดิ แล้วคุณรู้ว่าต้องแก้ด้วยอะไร ต้องแก้ด้วยท้าวเวสสุวรรณครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะวันที่ผมโดนน่ะนอนอยู่ในบ้านน่ะ ผมมันโดดเข้ามาในบ้านน่ะแล้วมาบีบคอผมอ่ะแล้วผมรู้สึกหายใจไม่ออกผมลืมตาขึ้นมาผมเห็นไง ตัวเป็นคน แต่หัวเป็นเสือสมิง ผมท่องบทคาถาทุกบทที่เรานึกออก แต่ขอโทษทีครับมันไม่ออกมันไม่วิ่งมันไม่ไปไหน แสงสว่างที่สุดท้ายที่ลิบหลี่ที่เราเห็นน่ะที่เรากำลังจะขาดใจตายอ่ะคุณรู้มาว่า ทำไมคำว่าเราสวดมนต์แล้วมันถึงมีสติปัญญามันถึงช่วยชีวิตเราได้ ก็คือ อยู่ๆเราก็นึกถึงท้าวเวสสุวรรณ เพราะว่าเราเคยจำเรื่องราวเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ว่า ไอ้ พวกเสือสมิงมันกลัวท้าวเวสสุวรรณแค่ผมคิดนะครับแค่ผมคิดมันโดดออกจากตัวผมวิทยานออกไปจากบ้านน่ะผมลุกขึ้นได้ผมรีบเปิดไฟเลย พอเปิดไฟปุ๊บผมก็คิดเฮ้ย มันคืออะไรวะผมเจออะไรวะ คิดดูดิครับ โอ้โหแบบ 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือมันโดนหนังจริงนะถ้าคุณเห็นรูปถ่ายอะที่ผมโพสไว้อะ แต่คือมันมีรูปที่ผมไม่ได้ถ่ายเอาไว้อีกเยอะนะ อย่างเช่นหนังควายอะตอนที่ผมเผาไฟอะ ผมบอกเลยว่ามันเผาไฟไม่ไหม้หนังควายอะ วันที่ผมสวดมนต์อะแล้วหนังควายมาตกอยู่ใต้หมอนอะผมไม่รู้เลยคือผมอยู่ๆผมมันเอะใจเว้ยแล้วผมก็ยกหมอนขึ้นแล้วก็มือปัด หนังควายกระเด็นออกมาเฮ้ยผมก็ดูมันหนังอะไรวะเช้ามาผมถามลุงผมลุงบอกว่าอุ้ยนี่เป็นหนังนี่หว่าแต่ไม่รู้หนังอะไรอุ้ยมันเล่นกันเอาถึงตายเลยเหรอ แล้วผมก็ไปถามพี่ที่เป็นเซียนพระนี่แหละเล่นพระเล่นอะไรพวกนี้บอกโอ้ยหนุ่มมันเล่นกันถึงตายเลยนี่หว่าเป็นหนังควายนะหนังสัตว์เนี่ยผมก็ถามว่ามันมาได้ไงพี่อุ้ยคนเล่นอาคมพวกเนี้ยหนังควายมันเท่าฝ่ามือหนุ่มแต่คนที่มันเล่นอาคมอ่ะมันทำให้หนังควายอ่ะ มันย่อเท่าแบบเม็ดถั่วได้แล้วมันลอยไปตามอากาศอ่ะแล้วมันช่วงนี้มันจะส่งมาตามตี 3 ตี 4ที่เงียบสงัดอ่ะมันจะส่งมาหาเรา แต่หนุ่มโชคดีว่าหนุ่มเป็นคนสวดมนต์ไงแล้วก็มันก็เลยป้องกันไว้ได้นั่นน่ะ แล้วผมเอาหนังควายน่ะไปเผาไฟเผาไฟไม่ไหม้ ทำไงรู้ป่ะ ผมเอาน้ำมนต์อ่ะหยดไปที่หนังควายแล้วน้ำมนต์อ่ะมันไปเกาะที่หนังควายครับเป็นเกาะไปเกาะเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มอ่ะมันไม่ได้วิ่งไปแบบกระจายนะแต่มันเกาะอยู่ตรงหนังควายงั้นอ่ะแล้วผมก็เผาแล้วหนังควายมันก็ค่อยๆค่อยๆไหม้ละลายหายไปแต่คุณเชื่อไหมว่าโคตรเหม็นเลยเหม็นแบบซากสัตว์ตายแบบโอ้โหเหม็นเน่ามาก โหสิ่งแบบสิ่งพวกเนี้ยที่เจอมาแบบว่า คือมันสุดจริงๆนะ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย นอกจากคนที่บ้านและเพื่อนสนิทที่รู้จริงๆว่าผมโดน ผมบอกเลยว่า สิ่งเหล่านี้ มันมีจริงนะมันมีจริงคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผม แต่ คุณสวดมนต์ไหว้พระเถอะ เพราะการสวดมนต์ไหว้พระนอกจากจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้โดยที่ สติปัญญามันเกิดมันเห็นมันอะไรเงี้ย มันต้องลองด้วยตัวเองนะ ก็ <coughs> ผมให้ดู เบี้ยแก้เนี่ยนะ ผมพกติดตัวตลอดเวลา ไปหาเช่านะบ้านไหนก็ได้ ขอให้ถูกทำถูกวิธีอ่ะ ถ้ามันมีเหตุการณ์เหตุร้ายอะไรทั้งสิ้นน่ะเบี้ยแก้มันจะร้อนแล้วมันจะวิ่งมันจะตีที่ตัวเรา มันจะรู้เลยว่าเราโดนหรือไม่โดน รู้เลยว่าจะมีคนคิดร้ายกับเราหรือไม่มีคนคิดร้ายกับเราคือมันรู้ด้วยตัวมันเองเลย ผมถึงศรัทธาเบี้ยแก้ของวัดกลางบางแก้วมากเพราะว่ามันช่วยชีวิตผม แล้วก็ หลวงพ่อสด มีบางอย่างที่เคยวิ่งเข้ามา ชนผมอ่ะ แล้วกรอบแตกเลยผมจุกตรงนี้มากจุกตรงหน้าอกมากเพราะว่ามันวิ่งมันแรงมากชนจนกรอบแตกผมมาดูเอ้าอะไรกรอบพลาสติกมันแตกดังเป๊ะเลยอ่ะแบบ ผมก็เลยแบบ คือผมอ่ะบอกเลยว่าผมไม่ได้แบบพวกเล่นพระเอาพระมาขายหรืออะไรนะ แต่คุณเชื่อเถอะ สิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณเป็นประสบพบเจอนะ คุณอาจจะไม่มีชีวิตรอดถ้าคุณไม่รู้วิธีแก้มัน ยุคสมัย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป จะเทคโนโลยีจะเข้ามาขนาดไหนแล้วก็แต่ จิตใจคนมันยังหยาบช้าอยู่มันยังเสาะหาคาถาอาคมคุณไสยมนต์ดำเล่นของพวกนี้อยู่พวกคนชั้นต่ำพวกนี้มันยังมีอยู่ มันคนเราไม่ได้เอาไม่ เขาเรียกว่า ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้เอาด้วยกล ด้วยมนต์ด้วยคาถาอะไรก็ตามแต่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันยังมีอยู่แน่นอน ไม่งั้นจะไม่มีพระเกจิต่างๆหรอกที่จะทำพวกวัตถุมงคลออกมากัน แก้ไขสิ่งเหล่านี้ ผมจึงบอกให้ทุกคน สวดมนต์ไหว้พระและฝึกกรรมฐานนั่งสมาธิซะนะเป็นด่านแรกที่ป้องกันคุณไสยได้ เป็นด่านแรกที่จะเป็นเกราะป้องกัน ภายในบ้านคุณ ไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้ามา แล้วมันจะเปิดโชคลาภให้กับคุณ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา จงเชื่อผมนะครับ แต่ถ้าไม่เชื่อ ก็ไปลองปฏิบัติดูแล้วคุณจะรู้ด้วยตัวเองก็ ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ